นี่ไงเจอแล้ว onion ค่ะ onion ค่ะเพื่อนๆดูเจอแล้วค่ะนี่ไง เป็นตอเลย ป้าป้านี่ไงวัน วันเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปถ่ายอีกนะ เดี๋ยวจะไปหานะ ว่าอยู่ตรงไหน นี่ไงเจอแล้ว กอสอง กอสองเยอะมากตรงนี้เยอะมาก นี่มันคือหอมนะคะ กอสาม นี่คือกอสาม อุ้ยสวยมากเลยอันเนี้ย สวยมากเลยกอสามหอมหอม แล้วก็มีอีกนะ เดี๋ยวให้ไปดู ให้ไปดูนี่ไง นี่กอสี่ อุ้ยตรงนี้มีหอมป่าเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ต้องไปหากินไกลนะเพื่อนใครจะ มาใครจะมาเก็บตรงตรงนี้ได้อุ้ยก็ห้า อุ้ยเยอะมากอ่ะ เยอะมาก อันนี้เป็นอันเล็ก แล้วก็อันนี้อีกอุ้ยกอที่เจ็ดที่แปดแล้วเนี่ยอุ้ยตายแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยนั้นเนาะ อันนี้มันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่อุ้ยหอมเลยนะคะเนี่ยเพื่อน หอมอุ้ยอันเนี้ย ดูดิใครมาเหยียบมันลมอ่ะ มีคนเหยียบมันลมอ่ะกอเนี้ยเพื่อนๆดูแต่มันก็เจริญเติบโตดี โอ้ยดูใครทำ Who done this My God โอ้เนี่ย เจอแล้วอันนี้กอโคตรบักพริกเลย อันนี้มันคือหอมกอโคตรบักพริกเพื่อนๆดูอ่ะ กอโคตรบักพริก บักคิกเลยนะคะบักคิกแปลว่าใหญ่นะคะบักคิกแปลว่าใหญ่ของ โอ้โหอันนี้แบบขึ้นแบบเยอะ เฮ้ยมันมีคนเอามาปลูกตลกใครเอามาปลูกเนี่ย เฮ้ยดูดิ มันขึ้นแซมๆอ่ะอ๋อตรงนู้นก็มีเดี๋ยวซูมให้ดูเออ นี่ เฮ้ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ย โอ้ยตรงนู้นก็มีอุ้ยเยอะเลยตรงเนี้ยอุ้ยกอบักใหญ่บักคิกเลยอะค่ะตรงเนี้ย เพื่อนฉันกำลังปรับแสงโอ้ย อุ้ยกอใหญ่มากอะ มันกำลังขึ้นเยอะอุ้ยตรงนู้นก็มี ตรงนี้ยังมีอะ ตรงนี้ยังมีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี มีเยอะเลยโอเคให้มันขึ้นให้มันขึ้น ไปแล้วใครมาปลูกวะเนี่ย เยอะมากอะเพื่อน เอออะไรอ่ะ เยอะมากหอม เยอะเหมือนมีคนเอามาปลูกอะมันแตกกอเขาเรียกอะไรมันมันเป็นหอมแบ่งเนาะ มัน มันเป็นหอมแบ่งแล้วทีนี้มันแตกกอเยอะเนาะมันยิ่ง มันยิ่งแตกทีนี้ฝนตกลงมามันก็ยิ่งแตกกอเนาะ โอ้ยสะออนอะเยอะมาก นี่คือหอม ถ้าใครไม่มีเงินไม่ต้องไปหากินตรงไหนเลยมาหอมมาตัดเอาได้ตรงนี้โอเค นั่นคือหอมแบ่งโอเค อืม แต่มันเหมือนมีคนเอามันมาทำไว้อะเออเยอะๆอะ ตอนเนี้ยแต่ว่าเออดีแล้วแหละ นั่นแหละเพื่อนๆเอามาให้ดูว่าหอมแบ่งมีนะจ๊ะ ง่าย วันนี้ก็พานางดอกมาเดินน่ะ พานางดอกมาเดิน ก็ไม่ได้จะซูมเท้าหรอกนะแต่ว่า จะให้ดูว่าใส่ชุดอะไรมาอะไรเงี้ย ก็ใส่ธรรมดาชุดอยู่บ้าน โอเค เจอกันคลิปหน้าว่าจะไปหาอะไรเจอตลก